สวัสดีครับทุกท่านนะฮะสวัสดีผู้ติดตามทุกคนนะครับผมนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ปล่อยอีกหนึ่งคันแล้วนะครับสำหรับเวฟ125นะฮะตัวล้อแม็กหรือว่าตัวท็อปปี 2023 นะครับตัวนี้ก็จะเป็นสีที่ขายดีมากนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะฮะ โทรมาสอบถามแล้วก็จองเยอะมากนะครับสำหรับสี เทาน้ำเงินนะฮะเป็นสีเดียวที่เป็นสีด้านนะครับเพราะว่าตอนนี้สีแบบนี้นะครับเพื่อนๆพี่ๆนะฮะ สนใจเยอะฮะบอกว่าสวยดีนะครับอันนี้ก็แล้วแต่คนชอบแล้วแต่คนใช้งานนะครับผมนะว่าชอบแบบไหนนะครับ สำหรับ Honda Wave 125 นะฮะตัวล้อแม็กหรือว่าตัวท็อปปี 2023 นี่ มีทั้งหมดอยู่4สีนะครับก็จะมีสีเทาน้ำเงินตัวนี้นะครับแล้วก็จะมีสี แดงเทาดำเทานะครับแล้วก็จะมีสีขาวแดงนะครับ เนี่ยวันนี้ก็ เป็นราคาโปรโมชั่นเดือนมีนานะครับราคาล่าสุดเลยนะครับแล้วก็ปรับลง นิดหนึ่งนะครับ ตัวนี้ราคาเงินสดนะฮะรวมจดทะเบียนนะครับ อยู่ที่ 57,500 บาทนะครับจ่าย 57,500 นี่พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ ส่วนคันนี้ลูกค้าก็ทำสัญญาในราคาเงินสดนะครับแล้วก็ใส่ตะกร้ากันลายนะครับตัวนี้ตะกร้าก็อยู่ที่300กว่าบาทนะครับส่วนกันลายก็100กว่าบาทนะครับเนี่ย เนื้อสีก็จะเป็นสีเทานะครับออกด้านๆนะครับแล้วก็จะมีสีน้ำเงินนะครับ ตัวนี้เบาะน้ำเงินนะตัวนี้ Honda รับประกันเครื่องยนต์ให้3ปีนะฮะหรือว่า 30,000 กิโลเมตรนะฮะส่วนระบบหัวฉีดก็รับประกันให้5ปีหรือว่า 50,000 กิโลเมตรนะฮะ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่กำลังมองหารถใช้งานนะครับ แนะนำเลยตัวนี้นะฮะน่าใช้มากนะครับเพราะว่าประหยัดน้ำมันด้วยนะครับลิตรหนึ่งนี่ขับได้ถึง 71.4 กิโลต่อลิตรนะก็ถือว่าประหยัดมากนะครับสำหรับเวฟ125 ตัวใหม่ล่าสุดปี 2023 นะครับ ตัวนี้เป็นสีที่ขายดีมากนะครับ ราคาเงินสดก็ 57,500 บาทพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบนะครับผมนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ารับชมคลิปฝากกดติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับ